ในวันนี้นะครับกับ Pokemon Sword and Shield นะฮะ เนื้อเรื่องยังไม่จบนะครับ ผมยังเล่นไม่จบเลยยังเหลืออีกนิดนึง แต่ว่าค้างเอาไว้ก่อน วันนี้จะมาจับโปเกมอนกันนะครับ จากครั้งที่แล้วเราเห็นกันไปแล้วนะครับ ในภาคนี้เนี่ยจะมีระบบ Dynamax นะครับ คือจะเป็นโปเกมอนตัวใหญ่สู้กันนะฮะ แต่ว่ามันมีอีกประเภทหนึ่งคือ Gigantamax นะครับ มันจะเป็นโปเกมอนตัวใหญ่ที่แตกต่างจากตัวเล็กนะครับ ที่เราเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยคือตัวเล็กกับตัวใหญ่มีลักษณะเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น Gigantamax เนี่ยคือลักษณะมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ดูเข้มขึ้นแล้วก็หายากขึ้นนะฮะ อีกอย่างหนึ่งคือเกมนี้เนี่ยมันออกมา 2 ปีแล้วนะครับ ไอ้วิธีที่ผมดูมาเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันยังใช้ได้อีกไหมนะ เรามาลองดูกันในคลิปนี้ อ่ะผมลืมจะซื้อของเมื่อกี้ นี่โปเกมอนตามทางผมไม่ได้จับเลยนะ จับน้อยมาก ตัว 2 ตัวเอง ต้องซื้อ Wishing Piece ก่อน ชิ้นส่วนที่เอาไว้อธิษฐาน ในบ่อน้ำนะครับ ในเดนที่เห็นตรงนั้นที่เป็นสีแดงๆนะครับ คือบ่อโปเกมอนนะครับ มันมีอยู่เยอะมากตามทางนะฮะ แต่ว่ามันจะมีจุดเฉพาะของมันที่จะ spawn โปเกมอนหายากนะครับ เราต้องใช้วิธีในการ reset ไปเรื่อยๆนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้อีกหรือเปล่านะครับ ต้องลองดูก่อน ผมยังไม่เคยลองนะฮะวิธีนี้ Time Travel เนี่ยทำได้แล้วแต่ว่าโอ้โห ชน น้องแมว บ่อน้ำตรงนี้ จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ผมต้อง save ก่อน มีคนเดินมา <laughs> มีคนเดินมา <laughs> ไม่ต้องมาเลย ทีนี้ผมต้องโยน Wishing Piece เข้าไปนะฮะ โดยกดปุ่ม Home พร้อมกัน กับตอนที่กด Confirm กดปุ่ม Home กับปุ่ม A พร้อมกัน ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น <laughs> โอ้ เหมือนจะไม่ทัน เอ๊ะ ทันเหรอ เหมือนจะทันแฮะ เหลือกี่อัน เฮ้ย เหลือ3อันทันอยู่เมื่อกี้ ใช้ได้ใช้ได้ยังใช้ได้อยู่ กดปุ๊บ ออกอ่ะฮะ ไม่ใช่สีม่วงฮะ <laughs> แล้วก็กลับเข้าไปใหม่ จนกว่าจะเจอสีม่วง พอสีม่วงปุ๊บต้องมานั่งรีใหม่อีกรอบหนึ่ง เพื่อเปลี่ยนเป็นตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยนะฮะ ตัว 5% 15% โอ้ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> ไม่น่าเชื่อว่ายังได้อยู่ โอเค ทีนี้ เราก็ทำการเข้าไปดู อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่หายากฮะ ปรับวันที่แล้วก็ออกนะฮะ ปรับวันที่แล้วก็ออกแล้วก็กดเข้าไปใหม่ มันจะเปลี่ยนตัว ถ้าได้ผลนะ จริงด้วย โอ้โห ยังได้อยู่ฮะ นี่คือตัวอะไรเนี่ย ผมดูเงาไม่ออกเดี๋ยวก่อน Dark กับ Fairy คือในบ่อนี้มันจะมีตัว 15% กับ 5% นะครับ อันนี้คือ 15% Grimmsnarl น่าจะใช่ พอตัวเล็กแล้วมันดูยากอ่ะ เป็นเงาด้วย โอเค อันนี้ตัวแรกมา ตอนตัวเล็กนี่ดูไม่ออก มันต้องตัวใหญ่อย่างนี้ โอเค มาลุยกัน ตัวใหญ่มา เจ้ากระต่ายร่างยักษ์มา ตัวโตตัวเล็กเหมือนกันเหมือนเดิม โอ้มาเลย เตะไปก่อน เตะมาจากฟ้าโอ้โห5 ดาว ลดแค่นี้ ส่งไฟไป เกราะพังหมด หมดหลอด ผมใช้อัลตราบอลแล้วกัน จริงๆบอลธรรมดาก็น่าจับได้นะฮะ แต่เพื่อความชัวร์ พอกลายเป็นลูกโตปุ๊บจับได้หมด เขามาอยู่ในนี้ซะ มาแล้วตัวแรก เลเวลเท่าไหร่ 40-50 แน่เลย แต่ฟาร์มง่ายฮะเลเวลภาคนี้ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งในบ่อเดียวกันกริมสนอล มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอเค ทีนี้ก็กดเข้าไปดู ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ time travel นะครับ แล้วก็ออก แล้วมันก็จะเปลี่ยน อันนี้ก็ไม่ใช่ มัน 5% นะให้ตัวหนึ่ง อาจจะยากหน่อยรอบนี้ ไม่ใช่ ถ้าจะยากจริงแฮะ ถ้าจะยากจริงฮะ ไม่มาเลยมาแค่3ตัวนี้เนี่ย วนไปวนมา อะไรเนี่ย มันบั๊กหรือเปล่าหรือว่าใช้ไม่ได้แล้ว โอ้ ตัวเดิมเมื่อกี้ มาอีกรอบหนึ่ง 5% มันไม่น่าจะยากขนาดนี้นะผมว่า มันได้หรือเปล่าเหอะ โอ้โห เจอแล้ว <laughs> นี่แหละที่ตามหาอยู่ โอ้ย มาแล้ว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  มา สู้เลย เจ้าขนมเค้กนะฮะ เจ้าขนมเค้กยักษ์นี่ ตอนตัวเล็กน่ารัก เอาครีมี่ ใช่ไหม ตอนตัวเล็กน่ารักมาก ตอนโตกลายเป็นขนมเค้ก กว่าจะเจอ โอ้ คนละแบบกับอาซิอุสนะครับอาซิอุสคือ เอาเบรกใช่ไหมต้อง reset เพื่อให้มันรีตัวโปเกมอนใหม่ แต่ว่าช่วงหลังคือไม่ต้องแล้วเพราะว่ามันมีเอาเบรกแบบใหม่มานะฮะ หาง่ายขึ้น เจอไฟไป เจ้าขนมเค้กท่าอะไรท่านี้อีกแล้วเป็นธาตุ fairy นะฮะ ดาวตกลงมา โอ้เพิ่มเลือดด้วย ไปอ่ะฮะ ข้างล่างไปแล้วหนึ่ง ผู้ช่วยไปแล้วหนึ่ง เกราะหายไป2ขีด ฮิวเหรอ ฮิว ไม่ใช่ฮิว เพิ่มพลังป้องกัน เกาะมาอีกแล้ว โอ้นี่ก็ใช้แต่ท่าอันเนี้ยพลังป้องกัน เพื่อ เปลี่ยนตัวหน่อย มา ดีนะที่ตัวไม่เปลี่ยนไป แพ้ธาตุพิษหรือไม่ก็เหล็กนะครับ หมดหลอดโอเคโอ้ยกว่าจะสู้ได้ มา เอาตาบอนี่แหละ ข้างหลังสุดคือติดพิษด้วยใช่ไหม damage ก็เลยเยอะ เกือบครึ่งหลอดนะฮะ ตอนแรกๆสู้ยากมาก เลือดลดทีละนิดทีละนิด มา ไม่ต้องไปไหนอยู่นี่แหละเจ้าเค้ก ดูร่างจริงปกตินะครับที่รูปนี่ <laughs> ตัวจริงคืออย่างนี้ พอตัวโตกลายเป็นเค้ก หายากมากกว่าจะมา โอ้ อ่ะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับใช้เวลาในการ reset นานมากเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ